สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูพัชรีเชื้อปู่หรือครูปูนะคะครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนตะลุมพุกเจริญจิตวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ที่สาม กราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้น เรื่องกราฟและการนำไปใช้ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอ่านและแปลความหมายของกราฟที่กำหนดให้ และนำไปใช้ในการแก้ปัญหา นะคะ จากบทเรียนนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนมาแล้วนะคะ กราฟและการนำไปใช้ เราลองมาทำโจทย์กันดูบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าปากการาคาด้ามละสองบาท ข้อใดเป็นคู่อันดับแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนปากกากับราคาได้ถูกต้อง จากคลิปที่ครูเคยบอกไปว่า ถ้าเราเอาราคามาไว้ข้างหน้า เอาปากกามาไว้ข้างหลังเนี่ย ความหมายเปลี่ยนเลยนะคะ ไม่ได้นะคะ ดังนั้นปากกาต้องอยู่ข้างหน้าค่ะ ราคาต้องเป็นสมาชิกตัวที่สอง ปากกาเป็นสมาชิกตัวที่หนึ่งนั่นเอง มาดูช้อยค่ะ ปากกาหนึ่งด้ามราคาสองบาทกอไก่คู่อันดับหนึ่ง สองถูกค่ะ ต่อไปปากกาสองด้ามราคาสี่บาท อันนี้ถูกนะคะ ปากกาหกด้าม ราคาสามบาท A ข้อกอไก่ผิดค่ะ มาดูข้อขอไข่บ้าง ปากกาสองบาทอ่ะปากกาสองด้าม ราคาสี่บาท อันนี้ถูกนะคะ ปากกา สี่ด้าม ราคาแปดบาท อันนี้ถูกค่ะ ต่อไปปากกาหนึ่งด้ามราคาสองบาท ข้อนี้ถูกค่ะ ดังนั้นตอบข้ออะไรคะเด็กๆ ตอบข้อขอไข่ ข้อที่สองค่ะ ข้อใดเป็นคู่อันดับแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนคู่กับจำนวนคี่ทุกคู่อันดับจำนวนคู่ก็คือจำนวนที่ทำไมคะสองหารของตัวที่มันเป็นคู่กันนั่นเองนะคะจำนวนคี่ สองหารไม่ลงตัวนะคะ จะเหลือเศษหนึ่งเสมอ นะคะเอามาดูช้อยค่ะ จำนวนคู่ต้องอยู่ตัวหน้าเป็นสมาชิกตัวที่หนึ่งจำนวนคี่เป็นสมาชิกตัวที่สองอยู่ข้างหลังค่ะ ดังนั้นข้อกอไก่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า คู่อันดับแรกก็เจอแล้วนะคะ ตัวสมาชิกตัวที่หนึ่งเป็นคี่สมาชิกตัวที่สองเป็นคู่ดังนั้นไม่ใช่ค่ะ อ่ะข้อที่สองค่ะคู่อันดับสอง สี่ สมาชิกตัวที่หนึ่งเป็นคู่สมาชิกตัวที่สองเป็นคี่ก็ไม่ใช่แล้วนะคะ ต่อไปข้อคอควายค่ะสมาชิกตัวที่หนึ่งเป็นคู่สมาชิกตัวที่สองเป็นคี่นะคะสองคู่อันดับสองหนึ่งถูกค่ะต่อไปคู่อันดับสี่หนึ่งสมาชิกตัวที่หนึ่งเป็น คู่สมาชิกตัวที่สองเป็นคี่ถูกค่ะ ต่อไปคู่ที่สามนะคะคู่อันดับหกสามสมาชิกตัวที่หนึ่งเป็นคู่สมาชิกตัวที่สองเป็นคี่ดังนั้นตอบ คอควายค่ะเด็กๆ ข้อใดแสดงคู่อันดับที่สอดคล้องกับแผนภาพทั้งหมด นะคะครูก็จะมีแผนภาพมาให้นะคะแผนภาพที่หนึ่งก็จะเป็นมีสมาชิกคือหนึ่ง สอง สาม สี่ แผนภาพที่สองก็จะมีสมาชิกสอง สี่ หก หนึ่งคู่กับสองค่ะสองคู่กับหก สามคู่กับสี่และสุดท้ายสี่คู่กับหกค่ะ มาดูช้อยกันค่ะ หนึ่งคู่อันดับหนึ่ง สองอ่ะถูกต้องนะคะคู่อันดับสี่ หกจริงไหมถูกต้องค่ะคู่อันดับสอง หกถูกต้องและสุดท้ายคู่อันดับสาม สี่ถูกต้อง นะคะข้อนี้ก็ไก่ถูกค่ะ A เรามาดูกันนะคะช้อยขอไข่ทำไมไม่ถูก สอง หนึ่งหนูเห็นลูกศรไหมคะ ลูกศรต้นนะคะก็คือจะต้องเป็นคู่อันดับตัวที่หนึ่งลูกปลายลูกศรจะต้องเป็นคู่อันดับ สมาตัวที่สองก็คือสมาชิกตัวที่สองนั่นเองดังนั้นขอไข่ไม่ใช่ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะแผนภาพในข้อใดแสดงความสัมพันธ์ของคู่อันดับ ห้า ดี คู่อันดับ สี่ ซี คู่อันดับ สอง บี และคู่อันดับ สาม เอ ได้ถูกต้อง นะคะเรามาดู ห้า ดี อ่ะมาดู ห้า ดี นะคะข้อที่หนึ่ง ห้า ดี ค่ะถูกต้องค่ะ สี่ ซี ถูกต้องค่ะ สอง บี ไม่ใช่นะคะดังนั้นกอไก่ไม่ใช่ค่ะ ห้า สอง เอ นะคะขอไข่ สอง เอ สอง เอ ไม่ใช่นะคะตรงนี้มันต้องเป็น สอง บี เรามาหากันก่อนค่ะดังนั้นขอไข่ไม่ใช่มาดูคอควายค่ะ สอง บี ถูกต้องนะคะ ห้า ดี ค่ะ ไล่ไปเรื่อยนะคะ สี่ ซี ถูกค่ะและ สาม เอ ดังนั้นตอบข้อคอควายนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ไส้กรอกปิ้งราคาไม้ละแปดบาทข้อใดเป็นคู่อันดับแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนไส้กรอกปิ้งกับราคาได้ถูกต้อง อ่ะมาดูกันค่ะ ราคาไม้ละแปดบาทแสดงว่า จำนวนไส้กรอกปิ้งต้องเป็นสมาชิกตัวที่หนึ่งราคาต้องเป็นสมาชิกตัวที่สองถูกไหมคะ อ่ะมาดูข้อกอไก่ค่ะ ไส้กรอกหนึ่งไม้ราคาแปดบาทถูกค่ะขอไข่ไส้กรอกสองไม้ราคาสิบหกบาท ต่อไป ไส้กรอกสามไม้ราคายี่สิบเอ็ดบาทจริงไหมคะต้องเอาแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ดังนั้นกอไก่ไม่ใช่นะคะ ข้อขอไข่ค่ะ ศูนย์ไม้ศูนย์บาทถูกต้อง สองไม้สิบหกบาทอันนี้ถูกนะคะสามไม้ยี่สิบสี่บาทขอไข่ถูกค่ะ เรามาดูช้อยกันบ้างคอควายนะคะ คอควายเขาบอกว่าคู่อันดับสมาชิกตัวที่หนึ่งเนี่ยคือแปดสมาชิกตัวที่สองคือหนึ่งมันสลับกันไม่ได้นะคะความหมายจะเปลี่ยนทันทีความหมายจะเป็น ไส้กรอกปิ้งแปดไม้ราคาหนึ่งบาทอันนี้ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นห้ามสลับกันนะคะ ขอไข่เป็นข้อที่ถูกค่ะ ข้อที่หกค่ะพิกัดของจุด A จุด B และ C ตามกราฟ คู่คือคู่อันดับในข้อใด อ่ามาดูนะคะ แกน x ตรงนี้คือแกน y นะคะ A นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ B C และ D ดูช้อยค่ะ คู่อันดับ A คือ x เป็นสอง y เป็นหนึ่งอ่ะถูกต้องหมดเลยนะคะ A นะคะทุกช้อยเลยค่ะข้อกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็งองู ต่อไป B ค่ะ x เป็นศูนย์ y เป็นสาม x เป็นศูนย์ y เป็นสามเราตัดขอไข่ทิ้งนะคะ x เป็นศูนย์ y เป็นสาม ก็จะมีข้อกอไก่คอควายแล้วก็งองูดังนั้นตัดขอไข่ทิ้งไปก่อนนะคะต่อไป C ค่ะ x เป็นสี่ y ก็เป็นสี่ดังนั้น ตอบข้อคอควายนะคะ x เป็นสี่ y เป็นสี่ค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะคู่อันดับ x y ตามตารางต่อไปนี้สอดคล้องกับข้อใด อ่ะคู่อันดับ x y x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง x เป็นสอง y เป็นสี่ x เป็นสี่ y เป็นหนึ่งนะคะ อ่ะมาดู คู่อันดับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองก็คือข้อคอควายถูกไหมคะ คู่อันดับสอง สี่ก็คือคอควายนั่นเองคู่อันดับสี่ หนึ่งก็คือคอควายดังนั้นคอควายคือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่แปดความสัมพันธ์จากแผนภาพในข้อใดกล่าวผิด นะคะจะมีแผนภาพคือกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะคะกลุ่ม B แต่ขอโทษค่ะกลุ่ม A จะมีสมาชิกหนึ่ง สอง สามและสี่กลุ่ม B จะมีสมาชิก A B C และ D นะคะ คู่อันดับคู่ที่หนึ่งก็คือ หนึ่ง เอ คู่อันดับคู่ที่สองคือ สอง บี คู่อันดับคู่ที่สามคือคู่อันดับ สาม ซี คู่อันดับคู่ที่สี่ก็คือคู่อันดับ สี่ ดี นั่นเอง นะคะกล่าวผิด อ่ะเรามาดูข้อกอไก่กันค่ะสมาชิกในกลุ่ม A ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะถูกต้องนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ข้อกอไก่ถูกค่ะ ต่อไปข้อขอไข่ค่ะสมาชิกในกลุ่ม B ได้แก่ A B C D อ่ะถูกค่ะ A B C D คือกลุ่ม B ต่อไป ข้อคอควายคู่อันดับตามแผนภาพได้แก่คู่อันดับ หนึ่ง เอ คู่อันดับ สอง บี นะคะถูกต้องค่ะคู่อันดับ สาม ซี และคู่อันดับ สี่ ดี ข้อควายถูกนะคะดังนั้นข้อที่ผิดก็คือข้ององู A ทำไมผิดเรามาดูกันนะคะคู่อันดับตามแผนภาพได้แก่คู่อันดับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ครูปูนเคยบอกเมื่อก่อนหน้านั้นเราบอกว่า คู่อันดับคู่ที่หนึ่งอ่ะสมาชิกตัวที่หนึ่งนะคะจะต้อง เป็นสมาชิกตัวหน้านะคะ ลูกศรจะต้องชี้ไปที่สมาชิกตัวที่สองดังนั้นงองูผิดค่ะ ยากไหมคะเด็กๆยังไงอย่าลืมไปทบทวนเจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ